Little Swimmer แพมเพิร์สว่ายน้ำสำหรับเจ้าตัวน้อยว่ายสบายซึมซับเร็วเพิ่มปริมาณ 6 ชิ้น ซื้อเลย
ผมขอเสียงปรบมือด้วยครับ ครับผมเดี๋ยวเรานั่งคุยกันดีกว่านะครับเดี๋ยวให้น้องกัฟนั่งเลยนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวให้น้องกัฟนะครับไม่มีเสียงกรี๊ดเลยครับบรรยากาศเงียบมากเลยตอนนี้ ใครอยากกรี๊ดกรี๊ดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรานั่งกันดีกว่านะครับเดี๋ยวให้น้องกัฟนะครับทักทายพี่ๆสื่อมวลชนนะแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านหน่อยครับ
ก็สวัสดีพี่แท็กก่อนเลยครับแล้วก็สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆคนนะครับผมกับคณาวุฒิครับผม
ครับผม เย้ นะฮะตอนนี้ก็คือผมอยู่ใกล้น้องกัฟมากๆนะครับผมก็จะได้กลิ่นหอมแบบสดชื่นนะครับชวนหน้าหลงไหลนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับทำไมอยู่ดีน้องกัฟเนี่ยได้มาร่วมโปรเจกต์นี้เดี๋ยวช่วยเล่าถึงโปรเจกต์นี้ให้ฟังหน่อยครับ
ครับ ครับก็อันนี้นะครับก็เป็นโปรเจกต์ Mod X กับนะครับก็เป็นการร่วมการทำงานกับพี่ๆแบบ Partnership ครับผมก็ต้องขอบคุณทาง Mod BK ด้วยครับที่ทำให้ผมเนี่ยได้มีโอกาสใส่ความเป็นตัวเองลงไปในน้ำหอมอันนี้ด้วยครับผมและด้วยแบบการทำงานหรือว่าทัศนคติหรือว่าความคิดคอนเซปต์อะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะไปในทิศทางเดียวกันด้วยเลยทำให้แบบการทำงานค่อนข้างง่ายแล้วก็ flow ด้วยครับ
ครับผมนะสาวๆบางท่านอาจจะอยากรู้ว่าตะกี้เนี่ยน้องกัฟได้บอกว่าความเป็นตัวเองเนี่ยของน้องกัฟนี่เป็นยังไงครับ
ก็อาจจะผมเป็นคนที่ชิลๆครับสบายๆเราก็เลยเลือกกลิ่นนี้ขึ้นมาครับเพราะว่าหลังจากที่เราได้ดมกลิ่นมาแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ากลิ่นนี้มันก็ไม่ได้ฟุ้งไม่ได้เยอะเกินไปแต่ก็มีความเป็นเสน่ห์อยู่ในตัวเองด้วยครับ
นะฮะ ครับผม ใครอยากรู้ว่าความเป็นตัวเองของน้องกัฟเป็นยังไงต้องลองใช้กันดูจะได้สัมผัสถึงความเป็นน้องกัฟนะครับผมและปกติเนี่ยเราจะเห็นน้องกัฟในหลายบทบาทมากๆทั้งการเป็นนักแสดงซีรีส์นะครับถ่ายแบบก็เยอะมากๆเลยนะครับทำไมจับพลัดจับผลูเนี่ยได้มาร่วมโปรเจกต์นี้ครับ
ครับ ครับก็อย่างที่พี่แท็กบอกนะว่าผมก็มีโอกาสได้ทำการแสดงหรือว่าจะเป็นการถ่ายแบบแล้วเราก็อยากจะหาสิ่งที่สามารถตอบแทนความรักหรือว่าเป็นแทนคำขอบคุณให้พี่ๆแฟนคลับด้วยครับก็ต้องขอบคุณพี่บิวด้วยที่มีโอกาสมาเสนอโปรเจกต์นี้ให้ผมนะครับแล้วผมก็คิดว่า ถ้าเกิดสมมติเป็นน้ำหอมอย่างเงี้ยถ้าพี่ๆแฟนคลับได้ลองฉีดเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่ามีผมอยู่ข้างๆตลอดเวลาด้วยก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกๆคนมากครับ
ครับผมนะถ้ารู้สึกคิดถึง100 ครั้งก็ฉีดไปเลย100 ครั้ง
ครับผมฉีดให้หมดขวดไปเลยครับ
ครับ นะฮะเอาแบบให้หมดจนหยดสุดท้ายเลย
ครับ
นะครับหอมมากค่ะนะฮะท่านที่4บอกโอ้โห ขวดใหญ่จริงๆ แข็งแรงทนทานนะครับท่านที่ 5 บอกกรี๊ดมากค่ะนะครับ
กรี๊ดมากค่ะ
พอได้อ่านกระแสตอบรับเหล่านี้แล้ว มันรู้สึกยังไงบ้างครับครับ
ก็ดีใจครับที่แบบพี่ๆแฟนคลับเขาชอบกัน แล้วก็เห็นคอมเมนต์ส่วนใหญ่เขาบอกว่าอยากให้เปิดเฟสที่2
ครับผม
ในการสั่งซื้อครับ
ซึ่งเราก็เดี๋ยวจะบอกให้ฟังแล้วกันว่าเฟสที่ 2 จะยังไงต่อไปนะครับผมนอกจากนี้นะครับยังมีความพิเศษนะที่มอบให้สำหรับคุณลูกค้านะครับทุกคนด้วยนะที่ได้เป็น
ครับ
Top Spender เดี๋ยวให้น้องกัฟเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับก็สำหรับพี่ๆต้องย้ำก่อนว่าเป็นในเฟสแรกนะครับที่เป็น Top Spender นะครับก็จะมีโอกาสได้ไป One Day Trip กับผมนะครับที่พัทยาครับบนเรือยอชต์แล้วก็ได้ดินเนอร์กันด้วยนะครับแล้วก็ได้นั่งดูแสงอาทิตย์ตกดินยามเย็นนะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้ไปในวันนั้นนะครับที่เป็น Top Spender แต่ไม่มีโอกาสได้ไปนะครับก็จะได้เป็น Good Night Video Call จากผมแทนครับผม
ครับผมนะก็เป็นprivate good night video call
ครับ
นะครับจะบอกอะไรเขาดี
ก็อาจจะบอกฝันดีนะครับอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> นะก็เป็นความทรงจำที่ดีแน่นอนนะครับเอาล่ะนะ
สวัสดีครับ
นะครับคุณบิวนะครับผมที่ทำให้เกิดโปรเจกต์ดีๆแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยได้สัมผัสนะความเป็นน้องกัฟนะฮะผ่านน้ำหอมหมด ก็รอติดตามต่อไปนะครับสำหรับเฟสที่ 2 นะครับ เฟสที่ 2 เดี๋ยวรอต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับคุณกิรวิทย์ภาคจิตด้วยครับผู้บริหารบริษัทอภิคัสจำกัดนะครับที่ขึ้นมามอบดอกไม้และก็ถ่ายภาพร่วมกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามา
นี่ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ผมกลัฟ คณาวุฒิครับ
ผมบิวครับผม
อันนี้ดูโอคู่ใหม่ปะคะ
ใช่ครับ เป็น บอยแบนด์ครับ
เออ
เดี๋ยวคนที่เหลือตามมาครับ
<laughs> ยังไม่ตามมาไม่รู้จะตามมาตอนไหน
อ่า อ่าทำถึงที่มาที่ไปที่การที่แบบเราได้มานั่งคู่กันแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นคะมีอะไรเกิดขึ้น
ก็มันเริ่มต้นจากคือผมมีผลิตภัณฑ์ที่ว่าผมอยากที่จะ publish ออกไปให้โลกรู้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้ก็ต้องอาศัย
อืม
ระดับกราฟที่จะ deliver ไปถึงคนคนทุกคนบนโลกนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งคือโชคดีที่พี่สาวผมมีโอกาสได้ร่วมงานกับกลัฟก่อน และเขาได้เล่าถึงว่าอายุเราใกล้เคียงกันเลย
อืม
เขาเป็นคนแบบนี้แล้วคือแบบสปิริตการทำงานนี่คือดีมากๆอะไรเงี้ยครับก็เลยสนใจ
อืม
ใช่ครับ ก็เลยได้มานั่งอยู่จุดนี้ด้วยกันครับผม
ก็เลยไปชวนเขามาเลย
ครับ
ใช่ครับผม
ก่อนหน้านี้แบบรู้จักเขาแบบยังไงบ้างคะ
ก็ได้รับรู้จากการทำงานของเขาอะครับ
อืม
ในด้านของสปิริตการทำงานมากกว่าครับผม
อืม
ใช่
อ่ะกลับล่ะคะพอเขาเชิญชวนมาแบบนี้แล้วเป็นยังไงคะตอนแรก
ตอนแรกเราไม่รู้ว่าเราจะทำได้หรือเปล่าด้วย เพราะว่าเราก็
อ่า
ไม่ได้มีความรู้เรื่องด้านน้ำหอมมาก่อนเลยแล้วก็
อืม
เป็นคนที่ไม่ได้ฉีดน้ำหอม เพราะว่าผมเป็นคนแพ้ง่ายด้วย เวลาแบบ
อืม
ฉีดอาจจะมีแบบระคายเคืองมีคันหรือว่าบางทีได้กลิ่นฉุนๆอย่างเงี้ยผมก็จะจาม
อืม
ครับ แต่พอได้มาแบบลอง ศึกษาดูจริงๆ ลองทดลองจริงๆเราก็ไม่ได้แพ้นะ เราก็ลองใช้ได้
ก็มันจะคือจริงๆแล้วพอได้โจทย์มาตั้งแต่แรกเลยครับว่ากราฟเป็นคนแพ้ง่าย ซึ่งมันก็จะรับรู้ได้ว่า
อืม
<coughs> สารคือ bachelor ผมเรียนเคมีมา ผมก็เลือกที่จะเอาสารที่มันดีมากๆแบบนำเข้ามาทุกอย่าง ก็คือเอามาให้ว่ามันมีเขาเรียกว่า ไม่มีใครแพ้เลยครับบนโลกนี้สามารถใช้ได้หมดมันเหมือนแบบแทนที่จะเป็นอย.ของประเทศไทยก็จะเป็นแบบ
อืม
IFRA อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นมาตรฐานทั่วโลกใช้กัน
อืมอืม
สบายเลย
ครับ
<laughs>
<laughs>
กันอืม
ทำไมถึงออกมาเป็นแบบชื่อทำไมถึงเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะ
ชื่อแบรนด์
หมด
มอด
ชื่อแบรนด์นี้ใช่
เออ
อ๋อก็คือมันก็เป็น moth คือผีเสื้อกลางคืนนะครับซึ่งมันก็เป็นตัวแทนของแบบ
อืม
เวลาผีเสื้อกลางคืนสื่อสารกันเนี่ยครับมันสามารถสื่อสารกันด้วยกลิ่น
อืม
ในระยะทาง7ไมล์
อืม
ใช่ครับก็เลยเลือกออกมาเป็น inspire ของแบรนด์นี้ครับ
ลึกซึ้ง
ก็คือฉีดแต่ตรงนี้หอมยันเชียงใหม่
ใช่
เออใช่ไหม อันนี้ทดลองหรือยังคะ
ลองแล้วครับนี่ก็เพิ่งฉีดไปครับ
อ่า อ่ะแล้วถามถึงกลิ่นนะคะทำไมถึงแบบเป็นกลิ่นนี้ออกมาสำหรับกับ
ตอนแรกคือเขาจะมีให้ทดสอบเขาเรียกว่า blind test ใช่ไหมครับ
Blind test ใช่ครับ
อืม
พอจะมีมาประมาณ4กลิ่นประมาณแล้วก็เอามาให้เราลองดมก่อนว่าเราชอบกลิ่นไหน
อืม อ่า
เราพอเราดมรอบแรกปุ๊บเออเราเลือกกลิ่น Nature Heart ก็คือกลิ่นนี้นะครับเราเลือกเสร็จปุ๊บเขาก็จะมาให้ทดสอบอีก3-4รอบ5
อืม
ก็จะเป็นอีกรอบที่ว่าไม่บอกชื่อแหละคือ
รอบ
อ่า
เอาเหมือนเป็นขวดโหลแล้วก็ปิดหมดเลยว่า จะเลือกกลิ่นไหนอีกทีหนึ่งสุดท้ายก็เลือกกลิ่นเดิม
ใช่ครับเพราะ
อืม
ใช่
ว่าด้วยความที่แบบกลิ่นมันไม่ได้ฉุนจัดและที่สำคัญผมคิดว่าพี่ๆแฟนคลับของผมเป็นผู้หญิงค่อนข้างเยอะด้วย
อืม
แล้วเราก็คิดว่ามันน่าจะเป็นกลิ่นที่ผู้หญิงก็สามารถใช้ได้ผู้ชายก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน
อืมเป็นยูนิเซ็ก
ใช่ครับ
อืมพอได้ออกมาตัวผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างเรารู้สึกว่าผลที่ได้มันดีเท่าที่เราแบบตอนแรกวางไว้เรียกอะไรยังไงกันบ้างไหมคะ
ก็มากกว่าที่คิดนะครับความจริงไม่ได้คิดว่ามันจะ
อืม
feedback ดีดีขนาดนี้นะครับใช่ครับ
ครับ
อืมเห็นว่าเฟสแรกขายหมดแล้วเรียบร้อย
หมดเรียบร้อยผลิตไม่ทันไปที่เรียบร้อยแล้วครับ
อืม โอ้ เอ
<laughs> เพราะว่ามันก็ด้วยที่แบบสถานการณ์โควิดด้วยมีปัญหาชิปปิ้งเพิ่มขึ้นมาหรืออะไรแบบเนี้ยครับ
อ ค่ะ
มันแล้วมันก็ผลิตไม่ทันจริงๆมันแบบโอเวอร์กว่าที่ expect ไปเยอะใช่ครับ
ตอนเห็นยอดที่เข้ามารู้สึกทึ่งในพลังแฟนคลับของน้องเขาไหม
อืม
ทึ่งครับทึ่งมากเพราะ feedback หรือแฟนคลับมันจะมีแบบทีมแอดมินนะครับเขาก็จะบอกว่าแบบว่าเวลาลูกค้าทักมาครับถ้าสมมติเป็นลูกค้าที่ทักปกติเวลาซื้อของกับร้านค้าเขาจะแบบว่าเฮ้ยเอาของมาฉันต้องการนู้นฉันต้องการนี้แต่อันนี้คือ
อืม อืม
แอดมินเหนื่อยไหมแอดมินสู้ๆนะแบบ
อ๋อ
ทุกอย่างคือให้กำลังใจเป็นเหมือนแบบครอบครัวที่ดีมากเลยครับผม
อืมภูมิใจไหมคะ
จริงๆ
แฟนคลับ
ดีใจครับพี่แฟนคลับน่ารักครับ
อ่ะนอกจากแบบนี้เรามีกลยุทธ์อะไรไหมคะที่ทำให้แบบว่าสินค้าเราอะไรเงี้ยมันแบบถูกตาถูกใจอะไรเงี้ย
ก็อย่างแรกก็คงต้อง เรื่องของ production ใช่ไหมครับแล้วก็ตัวสินค้าว่ามันต้องดีก่อน
อืม
พอเสร็จก็เรา
อืม
deny ไม่ได้ว่าการตลาดมันสำคัญมาก ซึ่งการตลาดทุกวันนี้ก็คิดว่า
อืม
มันเปลี่ยนไปในแต่ละวันเลยครับ คือทุกคืนผมต้องเปลี่ยนทุกครั้ง
ค่ะ
เปลี่ยนว่าจากวันนี้จะโพสต์แบบนี้ จากวันนี้จะทำอย่างนี้ ต้องเปลี่ยนแผนทุกครั้งปรับไปตามวันเลยครับ
อืม
marketing ทุกวันนี้มันเร็วมาก
อืม
ใช่ครับ
แล้วก็พอได้ร่วมงานกับพี่เขาเป็นไงบ้างทึ่งไหมในความที่แบบตอนแรกเห็นเขาแบบดูแบบเอ้ยไปดูเป็นวัยรุ่นเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ผมก็คือรู้สึกว่าพี่เขาเป็นคนที่แบบมี
เออ
ทัศนคติที่ค่อนข้างดีแล้วก็แบบเป็นคนเก่งอยู่แล้วตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้คุยกันด้วย
อืม
ขอบคุณครับ
ใช่พอได้คุยตั้งแต่รอบแรกแล้วก็เออเชื่อว่าพี่เขาทำได้
อืม อืมอ่ะสองคนคาดหวังให้แบบแบรนด์เราเนี่ยมันออกไปยังไงบ้างอะจะประสบความสำเร็จยังไงบ้าง
ก็ มันก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงอะทางนั้นไปเรื่อยๆครับเพราะว่ามันก็คือ
อืม
ลูกค้า 70-80% ก็จะเป็นต่างประเทศแล้วก็หลากหลายประเทศ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นจีน
อืม
อังกฤษ อเมริกา สิงคโปร์ แบบไปถึงบรูไน ปากีสถานยังมีอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ถือว่าแบบโอเคมากสำหรับ feedback ที่ได้รับ ใช่ครับผม
อืม
อยากมาดูที่กล่องอ่ะพี่เห็นกล่องแล้วแบบอยากรู้ว่าตอนนั้นมันเป็น
อืม
concept อะไรในการแบบถ่ายตอนนั้น
ถ่ายรูปขึ้นมาเออ
รูปไหนครับรูปไหน
เออทุกรูปเลยสามรูปเลย
นี่เลยต้องเริ่ม แต่ละกล่องมันดีไซน์ไม่เหมือนกันใช่ป่ะ
ใช่ครับแต่ละกล่องก็คือจะมีรูปที่แตกต่างกัน
ยกขึ้นมาดูหน่อย
มาได้ครับ
อืม
มันต้องเริ่มจากกราฟก่อนเลยกราฟเป็นคนกำหนดชอบความแบบ
อ่า
monochrome
อืมใช่
พอสร้างขึ้นมาว่าเป็น monochrome แล้วก็เป็น production ของฝั่ง monochrome ทั้งหมด
อืม
อืม
ใช่ครับ
ขอ inner แบบในกล่องได้ไหมคะ
เออ
ยากเหมือนกันนะครับ
<laughs> นี่
ไม่ได้แล้วตอนนี้ไม่ได้
ได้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 พี่ขอแป๊บนึง อ่า
เออได้อยู่
อีกแบบอีกแบบมีสามแบบนะครับ
สามแบบใช่ไหมครับ
เออ
เดี๋ยวคุณบิวจะลองทดเป็นลองเป็นกั๊บไหมคะ
น่าจะยากมากๆเลยครับ
อ๋อเหรอ
<laughs> น่าจะเป็นไปไม่ได้
อ่ะอีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่ง
หันนะ
เหมือนเป็นท่าฉีดน้ำหอมอะไรเงี้ย
อ่ะต้องมีคนมาฉีดให้ใช่
นี่ inner มา inner มา
เอ๊ะ
ไม่ได้จริงๆครับ
เออ
แล้ววันนั้นพูดถึงแบบวันที่ถ่ายหน่อยแบบทำบิวแบบเซอร์ไพรส์มากอะ
ค่ะ
คือ ถ่ายกี่เซต
10 12หรือ13เนี่ยนะครับ
10 12 13เซตที่เป็นแบบเซตใหญ่อะครับแล้วในระหว่างช่วงเบรกที่ปกติแล้วเขาก็ควรที่จะได้พัก
ค่ะ อืม
หรือว่าเบรกในตอนแบบเปลี่ยนชุด
ค่ะ
ไม่ครับเราต้องแบบเอาไปถ่ายคลิปทำคอนเทนต์แยกนู่นนี่แบบอัดแบบมากใช่คือเก่งมากๆเหนื่อยแทนมาก
อืม สู้ อ่าสุดท้ายถามว่าความพิเศษว่าทำไมทุกคนถึงต้องใช้มอดของเรา
อืม
เออ
ของเขาดีจริงๆครับ
นี่
ครับเล่นง่ายแล้วครับ
<laughs>
ตอนแรกกะจะโยนเลย
ได้ครับก็เพราะว่า ใน หมอด BK เนี่ยนอกจากทุกคนเนี่ยจะได้น้ำหอมกลิ่น
อืม
Nature Heart ที่แบบสามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยแล้วเนี่ยในกล่องเนี่ยก็จะมีโปสการ์ด
อืม
อีกทั้งหมด
อืม
8 รูปแบบด้วยครับไม่ซ้ำกันให้ทุกคนได้สะสมกันด้วยครับผม
อืม อืม
แล้วก็แบรนด์เนี้ยครับคือ เรา purpose ของแบรนด์นี้คือเราต้องการให้ encourage ให้ทุกคนนะครับ มีความมั่นใจมากขึ้นเวลาฉีดน้ำหอม แล้วคือส่วนตัวผมอะครับเวลาคนทักว่าเอ้ยน้ำหอมหอมจังรู้สึกมีความมั่นใจ มันก็คือแบบเป็นการดึง identity หรือว่าดึงความมั่นใจของตัวเองออกมา ซึ่ง ก็ต้องดีนะก็ต้องบอกว่าแต่จริงๆแล้วแบรนด์เราก็คือทำเป็นแค่หนึ่งในเครื่องมือที่ทำให้ความมั่นใจเพิ่มขึ้นสุดท้ายก็ต้องอยู่ที่ตัวของทุกคนเองว่าจะดึงความมั่นใจตัวเองออกมาได้ไหมเท่าไหร่ครับ
อืม อ่ะสุดท้าย <coughs> อืม
feedback ดีอย่างนี้อ่ะ มันมีกลิ่นต่อไปไหมมีแผนหรือยังคะ
อ๋อก็คือ ด้วยที่ตอนนี้ผลิตไม่ทันนะครับแต่ก็คือแต่สุดท้ายแล้วก็คือแพ้จริงๆว่า feedback มันกลับมาทุกคนแบบทักมาไม่ได้หลับไม่ได้นอนแอดมินเราว่าแบบขอร้องให้มีขายอีกได้ไหมอะไรเงี้ยครับซึ่งก็คือเดี๋ยวเราจะเปิดเฟส2ให้แต่รอบนี้มีจำนวนจำกัดจริงๆเพราะว่าผลิตไม่ทันแล้ว
อืม
อืม
ใช่ครับแต่ยังบอกจำนวนไม่ได้แต่ว่าจะเปิดเฟส2ในวัน มกราที่15ครับ
อืม
ใช่ครับถึง 18 มกราแค่
แฟนๆทั่วโลก
4 วันเท่านั้นครับผม
อืม
ที่ ในเว็บ mod BKK เท่านั้นครับรอบนี้เพราะว่ากลัวก็คือเหมือนก็ต้องตามแบบ first come first serve อะครับถ้าสมมติให้แอดมินตอบเดี๋ยวมันจะไม่ stable ขนาดนั้น
อ่า
ใช่ครับผม
อืม
สุดท้ายครับเตือนทุกคนให้ ทันนะต้องทันนะ
ช้าหมดอดนะครับ ก็รีบมาซื้อกันเยอะๆนะครับผม
อืม
เฟสต่อไปก็รอติดตามนะครับผม
อืมโอเค
ครับผม
อ่ะอีกนิดนึงอยากให้แบบว่าวิธีฉีด
อ่าฉีดตรงไหนถึงจะดีที่สุด
ฉีด เออ
อ้าว
ต้องสาธิตด้วยสาธิตสาธิต
เราทำคอนเทนต์นี้ไปแล้วครับ
ได้ครับ
คอนเทนต์นี้ พี่ๆเขาจะได้เออน้องกราฟฉีดแบบนี้เราไปฉีดแบบนี้เหมือนกัน
ครับ ปกติเวลาผมฉีดแค่ตรงข้อมือเนี่ยครับ
อืม
แล้ววน แล้วก็ป้ายตรงประมาณซอกคอหลังหูประมาณนี้
อืม
อันนี้มันเป็นการเพิ่มเสน่ห์มาก
แค่นี้ ก็ ไปได้ทั้งตัวแล้วครับผมว่ากิน
นี่เวลาฉีดเป็น inner แบบนี้ปะหรือว่าเหมือนในทีวีปะแบบฉีดแบบพระเอกอะ
เอาจริงๆก็เอาที่ทุกคนสะดวกนะครับฉีดแบบไหนก็ได้ครับผม
เออ
อ่ะ
นะโอเคครับเรียบร้อยขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
คร
ขอบคุณครับ
บ คัรับ
บ ได้กลิ่นไหมได้กลิ่นไหมถามหน่อย
หอมไหมครับ
นี่
อืม
โอ้โอ้